ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ค่ะ คือส้วมโบราณ ส้วมโบราณ เขาบอกว่ามันแกะจะแกะสลักจากหินทราย มีอายุต้องประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ปีเนี่ย เขาก็ ตรงเป็นกลมๆนี่คือแบบหนักๆ แล้วตรงข้างหน้านั่นเบาๆ แยกเรียบร้อยเลย ของหนักและของเบา เขาบอกว่าส้วมแบบนี้คนที่ใช้ก็คือกษัตริย์เจ้านายขุนนาง คนที่แบบมีฐานะดีอะไรประมาณนี้ หรือไม่ก็พระ
ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ไปชมกันได้ที่หอวัฒนธรรมนิทัศน์นะฮะ จังหวัดพะเยานะครับ นี่นะครับส้วมโบราณนะฮะ ถ้าใครไม่เคยเห็นลองไปแวะชมดูนะครับ
มันแปลกประหลาดมาก